ใส่ปลาดุกเหรอ
ไม่มัว
ใช่ค่ะแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกแซ่บมากค่ะ
โอ้ย5 วัน
วันนี้เราก็กินแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกนะคะ เนี่ย แกงสดๆร้อนๆหอมๆเลยค่ะ หอมผักอีแยะมากเลย
พักเลย
เนี่ยผักอีแยะ
ใส่เยะ มันคือผักอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ของใครวะ
กินได้
นี่ไง
ของข่อยนี่แหละ หอม
เอาไม่ลง
แซ่บ
ข้าวแล้ว
เอานี่มาออน เอากระจาดมา
เดี๋ยวก่อนต้องอะไรนะ
เสร็จแล้วเราก็ตักได้เลยนะคะอันนี้คือแกงหน่อไม้ของเราค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกใส่เห็ดปวกด้วยค่ะ
ใส่ผัวไปด้วย
ก็อยากใส่อยู่
ฮะ
ก็อยากใส่ลุงแววกินป่ะล่ะ
ลงแล้ว
ถ้าลุงแววกินหนูจะใส่ให้
กินยาก
กินยากใช่ไหม
อ่า
ใครกินยากก็อดละค่ะ ใครกินไม่ยากกินได้ทุกอย่างค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ตักไปกินนะคะ แกงหน่อไม้ของเรา เราก็ตักใส่กะละมังเลยค่ะ กินเป็นกะละมังค่ะ
โอ้เจ็บแผลเย็ดเต็มเลยเก่งเลย
อ้าว
เย็ดเป็นเก่งเลย
ใช่แล้ว
เก่งคือกินเป็นเก่ง
กิน กินมากอ่ะ
พอหรือเปล่า ถาม
ไม่อย่าพุ่น
กินมากอ่ะตอนนี้
ว่าพอหรือเปล่า แค่นั้นแหละ เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเสีย หาย